One two three intro มาทำสะดวกสบายสนุกสุขใจตามใจเรา อยากจะทำอะไรก็ทำเพราะนี่มันคือครัวของเราทำสะดวกสบายอะไรก็ได้ตามใจเรา จะกินได้ก็ได้ไม่ได้ก็กินก็ขอแค่เธอมาเข้าครัวกัน
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าครัวกันนะครับโอ้โหไม่ได้มานานมากนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหในที่สุดเราก็ได้กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับรายการเข้าครัวกันนะครับสังเกตได้ว่าบรรยากาศรอบข้างนี่แบบเสียงจิ้งหรีดดังมากนะครับเพราะว่าผมทำตอนก่อนเช้าครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้านะครับก็มาทำอาหารที่ผมกำลังจะแนะนำให้ท่านได้รับชมกันนะครับผมสำหรับเมนูที่ผมจะมาทำวันนี้นะครับนั่นก็คือไก่ป๊อปสุดแซ่บอีหลีนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
สำหรับวัตถุดิบชิ้นแรกนะครับท่านผู้ชมมันก็คือเนื้อไก่นะครับซึ่งหั่นชิ้นพอประมาณนะครับผมเพื่อเราจะทำออกมาเป็นไก่ป๊อปนั่นเองเราก็หั่นเลยครับจินตนาการภาพว่าเอ้ยไก่ป๊อป เค เอฟ ซี ประมาณไหนครับประมาณนี้เลยครับผมแล้วเราก็หั่นไว้เลย อย่างที่สองนะครับนั่นก็คือแป้งทอดกรอบนั่นเองนะครับผมเราจะใช้เพื่อมาทำการชุบแล้วก็ทอดให้มันกรอบนั่นเองครับสำหรับวัตถุดิบชิ้นต่อไปก็คือไข่ไก่ประมาณสองฟองจะฟองเดียวก็ได้นะครับผมไม่ต้องไปควักมาจากแม่ไก่ที่ไหนครับซื้อเอาตลาดก็ได้สองฟองครับผม สำหรับวัตถุดิบชิ้นต่อมาก็คือรสดีเมนูลาบน้ำตกนั่นเองนะครับผมซึ่งรสดีเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นรสที่แบบกำลังกลมกล่อมพอดีนะครับเป็นรสลาบน้ำตกนะฮะเราจะมาทำการคลุกกับไก่ที่เราทอดเสร็จนั่นเองนะครับเพื่อจะได้รสแบบว่าไก่ป๊อปแบบแซ่บจี๊ดอีหลีแห้งนะครับ <laughs> สำหรับอุปกรณ์อันต่อไปนะครับเป็นถุงร้อนนะครับขนาดใหญ่หน่อยก็ดีนะครับผมทำอะไรนั้นยังไม่บอกครับเอาไว้ดูกัน และสำหรับวัตถุดิบอย่างสุดท้ายนะครับจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับมันคือข้าวคั่วกันถุยนะครับข้าวคั่วนะครับผมมันจะได้รสชาติหอมกลุ่นนะครับผมชอบมากครับผมผมจะใส่เพิ่มเข้าไปครับที่จริงในผงลาบมันก็มีอยู่แล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะเราจะใส่เพิ่มเข้าไปนะเพราะผมชอบนั่นเองนะครับเป็นความชอบส่วนตัวไม่มีก็ได้นะครับอันนี้
สำหรับวิธีทำนะครับก็ไม่มีอะไรยากครับผมเราก็เตรียมไข่สองฟองนะครับมาตอกลงเลยนะครับในถ้วยใบนี้นะครับ เพื่อจะนำไก่นั่นเองนะครับมาชุบนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ตีไข่ครับผมให้มันเข้ากันครับผมให้ไข่แดงกับไข่ขาวเข้ากันนะครับเป็นแบบนี้แล้วนะครับผม จากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมง่ายมากครับผมเราก็นำไก่เนี่ยครับลงมาชุบกับไข่เลยครับผม ลงมาชุบกันนะให้ไข่มันแบบว่า ติดอยู่กับไก่นะครับงงไหมครับไข่ไข่ไก่ไก่นะอะไรเกิดก่อนกันไม่ทราบนะครับแต่ว่าเนี่ยครับเราก็มาคนรวมกันครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาแป้งเทใส่ชามนะครับแล้วเราก็นำไก่ที่ชุบแล้วเนี่ย มาใส่ในแป้งครับผมปุ๊บไข่ที่มันติดกับไก่นะครับมันก็จะทำให้แป้งติดกับไก่ครับผมงงไหมฮะ ไข่ที่ติดกับไก่จะทำให้แป้งติดกับไข่เฮ้ยไม่ใช่ไข่ที่ติดกับไก่นะครับจะทำให้แป้งติดกับไก่นะครับเพราะว่าไอ้ไข่อะมันเหนียวเหนียวใช่ไหมมันจะทำให้แป้งเนี่ยติดไก่ครับงงไหมพูดยิ่งพูดยิ่งงงง่ายๆครับก็คือชุบไข่แล้วก็มาชุบแป้งครับผม ตอนนี้เราชุบแป้งไก่เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวทีนี้เราจะนำไก่พวกนี้ไปทอดครับรอสักครู่จากนั้นนะครับเราก็มาจุดไฟเลยมาเดี๋ยวเราจุดไฟกันเลยนะครับผม ปึ๊บโอ้โหไฟแม่งแทบระเบิดบ้านนะครับแหม จะเล่นมุกไปไหนครับมานี่เราก็รอให้น้ำมันร้อนสักหน่อยนะครับผมจากนั้นเราก็จะนำไก่ของเราที่ชุบแป้งไว้นะครับลงมาทอดเลยครับ จัดการครับผม แสงไฟอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับเนื่องจากไฟผมมาไม่ถึงครับผม softbox ผมมาไม่ถึงนะครับ นี้เราก็รอให้มันสุกนะครับทอดจนเหลืองนะครับผม อ่า ดูหน้าตาก็จะคล้ายๆนะครับแต่อาจจะไม่เหมือนมากนะครับเนื่องจากผมก็คลุกแป้งไม่ค่อยจะติดเหมือนกันนะฮะแบตกล้องจะหมดนะครับก็เลยรีบคลุกนะครับแล้วก็ รีบเอามาทอดครับ โอเคพอมันเหลืองสักประมาณนี้นะครับก็น่าจะได้แล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นมาเลย โหต้องระวังน้ำมันหน่อยนะโอเคเราก็ทำการตักขึ้นมาครับ แล้วก็เอาไปพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึง นี่ครับผมที่เราได้ออกมานะครับมันก็จะเป็นสีแบบเหลืองๆอย่างนี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็พักไว้ก่อนนะฮะในชามก็ได้ครับผมให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับและนี่คือผลพลอยได้จากไข่นะครับที่มันยังไม่หมดนะครับเราก็เอามาเจียวไข่ได้ครับผม นอไข่เจียวโคตรฟูครับ สุดยอดมาก โอ้ยเหงื่อออกกันเลยทีเดียวครับผมโอเคหลังจากนั้นก็ถึงทีเด็ดเราแล้วนะครับเราจะถุงเปล่านะครับแล้วก็ผงลาบนะครับนำผงลาบนะฮะเทเข้าไปในถุงเปล่าเลยนะครับ ก็แล้วแต่ไก่เรานะครับว่าเยอะแค่ไหนฮะเราก็ใส่ผงลาบเข้าไปครับ โอเคใส่สักครึ่งถุงพอแล้วของผมนะครับเราก็จะมีผงลาบนะครับใน ถุงแล้วแล้วจากนั้นเราก็ทำการใส่นะครับข้าวคั่วลงไปนะครับสำหรับคนที่ชอบข้าวคั่วนะฮะอย่างผมนะครับเราก็จะใส่เข้าไปนะครับแต่ค่อยๆนะครับผมไม่มีช้อนนะผมก็เลยค่อยๆเหยาะทีละหน่อยครับ โอเคเราใส่ข้าวคั่วเข้าไป สีมันอาจจะแปลงๆนะฮะสีอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนื่องจากผมใส่ข้าวคั่วเยอะนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็นำไก่ที่เราได้นะที่เป็นสีเหลืองๆอย่างนี้ครับผมนะทำการใส่เข้าไปในถุงครับ อ่าใส่เข้าไปเลยปึ๊บทีนี้เราก็ปิดถุงครับแล้วเราก็เขย่าครับผมเช็คครับ นี่เป็นการเช็คไก่ป๊อปแซ่บของเรา เช็คครับผมเช็ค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 ครับทีนี้อ่าผงลาบนะครับกับข้าวคั่วนะฮะมันก็จะไปติดอยู่รอบๆไก่ป๊อปของเรานะครับเราก็จะได้ไก่ป๊อปแซ่บออกมานั่นเอง มันก็ไม่ได้ยากนะครับเพราะมันก็ไม่ได้ใช้เครื่องปรุงอะไรเลยนะครับแต่ว่ามันก็หลายขั้นหลายตอนนิดหนึ่งนะครับผมยังไงก็ลองไปทำกันดูครับผมโอเคน่าจะพอได้แล้วครับเขย่าเขย่าครับน่าจะพอได้แล้วนะ หลังจากนั้นเราก็เอามาใส่จานเลย ปั๊บเรียบร้อยครับผม และนี่ก็คือไก่ป๊อปแซ่บนะครับผมมาคู่กับไข่เจียวนะครับเหงื่อออกเยอะมากครับร้อนมากตอนนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับได้สองเมนูในอย่างเดียวนะครับ และนี่ครับผมคือไก่ป๊อปแซ่บอันเลื่องลือนะครับถึงเวลาที่เราจะต้องชิมแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาชิมกันให้ดูเลยดีกว่านะครับว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงครับ อืม อืมอร่อยมากครับผมมันก็จะเปรี้ยวๆแซ่บๆเผ็ดๆนะครับแล้วก็กรอบด้วยนะครับเหมือนไก่ป๊อป เค เอฟ ซี อย่างนั้นนะครับ รสชาติก็กำลังพอดีนะครับก็อย่าใส่ผงมากไปนะครับถ้าเกิดใส่ผงมากไปมันจะเออ มันจะเปรี้ยวเกินแล้วมันก็เค็มเกินนะครับเราต้องใส่พอดีพอดีฮะ อืมอร่อยมากครับโอเคแล้วเมนูวันนี้ก็แลกกับป๊อปแซ่บนะครับแล้วก็ ไข่เจียวเป็นของแถมนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปกินแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ งอ
เดี๋ยวครับน้องๆอย่าเพิ่งปิดคลิปนะเดี๋ยวจะมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับนะซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำช่วงเพิ่มเติมนะครับซึ่งเป็นช่วงเกี่ยวกับการพูดคุยกันในคอมเมนต์นั่นเองนะครับผมในคลิปที่เป็น vlog วิดีโอ vlog ของผมนั่นก็คือวิดีโอที่แบบมา review ของมาเล่น challenge มาทำอะไรที่แบบเห็นหน้าตัวเองอะครับคือแบบเป็นอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเกมครับผมจะเพิ่มช่วงตอบคอมเมนต์เข้าไปนะครับผมสามารถที่จะคอมเมนต์นะครับพูดคุยกันได้เลยนะครับน้องๆครับที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแต่ละคลิปที่ผมจะมาตอบจะมาพูดคุยกับน้องๆก็คือในคอมเมนต์นะครับนะเป็น ทุกคลิปที่เกี่ยวกับเป็นวิดีโอ vlog นะครับซึ่งเป็นวิดีโอที่แบบว่าผมมาทำชิวๆเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเองนะครับหรือว่าเล่าเรื่องอะไรทั่วไปอะครับนะ review คง review ของอะไรเงี้ยสามารถจะ คอมเมนต์บอกกันมาได้ฮะเราจะมีช่วงตอบคำถามนะครับเราก็จะเลือกเมนต์ที่แบบเฟี้ยวเงาะ กระจุบกระจิบจับแมวอะไรอย่างเงี้ยฮะมาตอบน้องๆนะครับผมแล้วก็มาดูครับว่าน้องๆอยากพูดคุยอะไรกันบ้างเราก็จะเลือกเมนต์แล้วก็จะบอกชื่อเม้นต์ของน้องๆด้วยนะครับนะก็จะเป็นคลิปแนวประมาณนี้ครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผมผมจะได้ไปนั่งเลือกแล้วก็นั่งอ่านนะเวลามีคลิปต่อไปนะฮะเราก็จะเอาบทสนทนาตรงนี้ครับของคลิปที่แล้วนะฮะมาพูดคุยกันนะครับว่าน้องๆได้พูดคุยอะไรกับเราบ้างแล้วมีอะไรเด็ดดวงแค่ไหนนะครับโอเคยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวิดีโอ vlog ต่อไปนี้เราก็จะทำออกมาเยอะแล้วซึ่งก็ จะมีเกี่ยวกับพวก review ของนะครับการทำอาหารนะครับร้องเพลงนะครับและก็อื่นๆอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็น challenge อะไรที่แบบว่าสาย review ที่เป็นยูทูบเบอร์เขาจะท้ากันเข้ามานะครับยังไงก็รอติดตามชมกันแล้วกันนะครับจะมีคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มแล้วช่อง Gunnerism เย
เฮ้สวัสดีเพื่อนๆ
้
วันนี้นะครับคลิปที่ผมจะทำนะครับได้ความคิดมาจากแฮชแท็กจีบตอนเด็กแถมฟรีตอนโตนะครับโอ้โหทำให้ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเผาตัวเอง อย่างน้อยนะครับจุดประสงค์คลิปนี้นะครับได้เผาตัว